มาแล้ว เนี่ยนะครับที่ว่าตอนแรกที่ว่าตรงมันปรับนี้ไม่ได้เนาะ นะครับปรับที่ว่าปรับไฟไม่ได้เป็นที่สายแพรนะสายแพรมันขาดไง แต่ว่าที่เสียงไม่ดังก็คือดอกนะครับไว้ขาดไว้ เรียบร้อย ลำโพง Marshall นะครับ stanmore 2 นะครับเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้คือ หนูเข้าไปในนะครับคือกัดทุกอย่างเลยโอ้โหแบบทุกอย่างเลยตั้งแต่สายลำโพงทั้ง3เส้นนะครับแล้วก็ไว้ลำโพงสายแพรสาย AUX เสาสัญญาณบลูทูธ โอ้กัดได้เลยแต่โชคดีที่เมนบอร์ดไม่เสียนะครับเนาะ โอเคนะครับปิดเคสนะครับปิดเคสนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาครับลำโพงบลูทูธหรือว่าลำโพงแบรนด์นะครับพวก high-end อะไรเงี้ยพวก Marshall พวกHK พวก JBL พวก ไอว่าก็ได้ไอว่าผมก็ทำนะครับมีปัญหานะครับไม่มีที่ซ่อมแถวบ้านนะครับส่งมานะครับเดี๋ยวช่างโต้งจัดให้นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะเป็นตัว stanmore 2 นะครับตัวนี้อาการที่ ลูกค้าแจ้งซ่อมมานะครับ ตัวนี้เป็น เปิดติดนะครับเปิดติดปกติเลยนะครับ Connect ได้ด้วยนะเชื่อมบลูทูธได้อะไรได้นะครับแต่ว่า ไม่มีเสียง นะครับแต่ผมลองนะครับปกติถ้าเรา stanmore ถ้าเรากดปิดเปิดแล้วมันจะมีเสียงกันเนาะนะครับตึ้ง เสียง start up แล้วนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวลองกดบลูทูธเนาะกดบลูทูธก็จะมีเสียงตึ๊ด เนาะใช่ไหมครับมีเสียงแบบเหมือน connect บลูทูธ นี่นะครับ stanmore 2 นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ แต่ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ แต่ปรับเสียงนี้ไม่ได้นะ เกี่ยวอะไรกันนะ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับแต่ปรับเสียงนี้ไม่ได้นะแต่ปรับเสียงนี้ได้แต่เร่งเสียงเนี่ยปกติเราเร่งเสียงตรงนี้เนาะมันก็จะแบบวืดขึ้นนะครับเนาะใช่ไหม พอเร่งเสียงปุ๊บขีดมันก็จะวิ่งขึ้นตามขีดตาม volume ที่เราบิดนะเนาะ แต่มันไม่ เร่งไม่ได้นะ แล้วก็ไม่มีเสียงอะไรเลยเงียบกริบนะครับ งั้นเดี๋ยวผมปิดก่อน เดี๋ยวลองแกะดูเนาะ ดูภายนอกสวยงามนะครับสวยงาม ไร้ที่ติสีขาวด้วย สวยเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราลองดูก่อน ปกติผมก็ใช้ pick กีตาร์นะครับ เป็น pick แบบ เป็น pick สแตนเลสนะครับ ขอบมนนะ แบบไม่มีคมนะครับ มันจะแบบไม่ทำให้หนังเสียอะไรอย่างนี้นะครับลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ซิงเลยนะครับ นี่ เส้นนี้ยังอยู่เลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ สาย AUX ขาด หนูกัดปะเนี่ย สาย AUX สายลำโพงขาด นี่นะครับ ถ้าดูนะครับ จะเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ สายลำโพงขาด ซ้ายขวาเลย ขาดครับเยอะขาด อ๋อ หนูกัดแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมตัดกิฟก่อน ไปตัด cable tie ก่อน cable tie นี่เราตัดเลยก็เดี๋ยวเราสายบลูทูธ นี่ไง ถึงว่ามัน connect search เจอแต่ connect ไม่ค่อยได้นะครับ สายบลูทูธขาด เดี๋ยวดูอะไรขาดบ้างนะครับ หนูแน่นอนเลย นี่ไง นี่ไง เพื่อนมีเศษสายตกอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับสายไฟโอเค มันไม่กัดมันรู้ มันกลัวโดนไฟดูด สายลำโพง ซ้ายขวานะครับ ขาด เอ๊ะแต่สายลำโพงเสียงกลางก็ไม่ขาดไอ้สายลำโพง sub เนี่ยลำโพงใหญ่ก็ไม่ขาดนะ แต่ทำไมเสียงไม่ดังเนาะ แปลก แต่สาย AUX อาจจะมีเกี่ยวกับสาย AUX ขาดนะครับ จะเกี่ยวหรือ นี่นะครับ มีสายบลูทูธนะครับ โอ้ นี่ขาดเสาบลูทูธเลย นี่นะครับ เสาบลูทูธขาด อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวผมจัดการให้ ได้อยู่ เปลี่ยนเสาแค่นั้นเองจบ ส่วน นี่นะครับ เนี่ยมีเศษร่องรอยการกัดเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเครื่องดูดฝุ่นดูดออก วืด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 จบ แล้วก็มีนี่นะครับ สาย AUX นี่เราไม่ต้องมีสายนี้ สายแพรไม่ขาดนี่ครับ สายบลูทูธนี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดีสายลำโพง สายขวานะครับ ขาดเลย เนี่ย ข้างนี้ก็ขาด เอ๊ะแต่สายลำโพงใหญ่ไม่ขาดนะ แต่ทำไมไม่ดัง ผมแปลกตกใจตรงนี้เนี่ย เนี่ยครับ ไม่ขาดนะ ไม่มีรอยกัดขาดเลย แต่ไม่ดังนะครับ เพราะว่าปกติแล้วมันจะต้องดังบ้าง เอ๊ะ มันจะไปเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวลอง เบื้องต้นก็เดี๋ยวผมไล่แบบเปลี่ยนสายให้หมดก่อนนะครับ เปลี่ยนสายลำโพงเนี่ย ให้หมดทุกเส้นก่อน แล้วเรามาลองลุ้นกันว่ามันเป็นอะไร ทำไมมันถึงไม่ดัง แล้วก็สาย AUX ที่ขาด นี่นะครับ แมวเหลือแค่นี้นะครับ แมว โอเค สรุปอาการได้ตัวนี้ ก็โดนหนูกัดนะครับ แต่ว่าสายขาดทุกชิ้นเลย ก็เดี๋ยวผมจะไล่ต่อเปลี่ยนสายตรงไหน ตรงไหนต้องเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยน ตรงไหนที่มันต่อก็ต้องต่ออะไรอย่างนี้เนาะ ต่อได้ก็ต่อ แต่เช่นไหนก็อย่างเส้นสาย AUX เนี่ยมันขาด มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ แต่อันนี้ต่อได้เนาะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ สายลำโพงไม่มีผลอะไรต่อได้ บัดกรีให้ดีก็แค่นั้นเองจบนะครับ บัดกรีให้ดีใส่ท่อหด แต่สายลำโพงใหญ่ไม่ขาดนะ ประเด็น แต่ไม่ดังนี่เดี๋ยวผมประเด็นผมกลัวจะไปโดนดอกกัดดอกเหรอ ไม่น่าเข้าไปกัดได้ โอเคครับเดี๋ยวผมไล่ต่อสายแล้วก็เดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีหนึ่งแค่นี้เรารู้แล้วว่าสาเหตุที่ ตัวสีขาวตัวนี้เสียนะครับเพราะว่า หนูเข้าไปกัดสายข้างในยับหมดเลยนะครับ โอเคนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวผม ไล่ถอดดอกลำโพงก่อนเดี๋ยวเอาดอกลำโพงตัวนี้ก่อน ลำโพงนี้ทีละดอกทีละดอกนะครับ จริงๆเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเราเช็คสายดูแล้วก็ตรงช่วงที่ขาดที่มันสั้นไปแล้วก็ เพิ่มสายไฟหน่อยหนึ่งแค่นี้แค่นั้นเองนะครับตรงนี้เนาะ เฉพาะในส่วนที่แต่ถ้าเป็นอย่างสายแพรขาดเนี่ยมันต้องเปลี่ยนนะเนาะ เดี๋ยวเราต่อสายตอนต่อเราก็บัดกรีให้ดีก็ไม่มีผลอะไรแล้วแหละนะครับใส่ท่อหดให้ดีกันฉนวนให้ดีก็โอเคแล้วแหละ นะครับ อ้าว นี่ขาด นี่นะครับ เหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมไปต่อแล้วก็เดี๋ยวมาใส่ แต่ผมงงตรงที่เนี่ยมันไม่ ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเช็ค เดี๋ยวต้องเช็ค เดี๋ยวเบื้องต้นไปต่อสายไฟดอกก่อนโอเคนะครับนี่ผมจัดการเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ นี่ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คแล้วโอเคนะครับทดสอบแล้ว ทั้งคู่นะครับ ทดสอบแล้วโอเคนะครับมิเตอร์แล้ว เดี๋ยวลองมิเตอร์ดูนะครับ อู้ มีหลุดติดมาด้วย เก็บไว้ก่อน โอเคนะครับซ้ายขวานะครับลำโพงซ้ายขวาโอเคละต่อไป ลำโพงดอกใหญ่ตรงกลางนี้นะครับ มิเตอร์ดูก่อน เอ้ย ผมว่าโดนกัดอะเดี๋ยวนะ นี้ สีแดงนะครับสีแดง เส้นแดงนะครับ เส้นแดงขาดนะครับ โอเคนี่จริง <laughs> ผมลืมไปจริงๆเราไม่ต้องถอดดอกก็ได้นี่หน่อยเนาะ แต่มันก็ถอดยากอยู่นะฮะ โอเคนะครับเส้นแดงขาดแต่ผมไปไล่เช็คมาแล้วก็เดี๋ยวมา โอเคนะครับจาก เส้นแดงก็แก้แล้วนะครับเส้นแดงแก้ไขแล้ว เส้นแดง โอเคนะครับดำ ดำโอเคนะครับแดงโอเค โอเคสำหรับสายลำโพงนะครับ เราปิดเคสแล้ว3อย่างนะครับ ต่อไป สาย AUX นะครับ สาย AUX แบบเหลือเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลย จริงๆต่อก็ได้นะ เพราะว่ามีแค่เพื่อเราก็เซฟค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าเนาะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยมันก็แพงเนาะ มีสายไฟ3เส้นเอง เดี๋ยวจัดให้นะครับ จะได้ เซฟค่าใช้จ่ายเนาะ โอเคครับผมนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง สาย AUX แล้วนะครับ กี้ไปสายลำโพง3เส้นแล้วนะครับ แล้วก็สาย AUX คือผมก็ยังข้องใจอยู่ว่าทำไมแบบ เสียงมันหายไปดื้อๆเนาะ อาจจะเป็นสายลำโพงมันขาดทั้งหมดอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวเรา ใส่อุปกรณ์ให้ครบก่อน แล้วค่อยคุยกันอีก ค่อยวิเคราะห์อีกทีนะครับ ถ้ากรณีถ้ามันยังไม่ดังเนาะนะครับ ใส่ AUX แล้วนะครับ ครบแล้ว อันนี้ก็ปลั๊กไฟ โอเค ปลั๊กไฟก็โดนกัดนะ แต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ขาดเนาะ ก็มีแทะๆ ที่เหลือก็เป็นอันนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับ สายบลูทูธนะครับ เสาบลูทูธ แต่เสาบลูทูธถามว่ามันจะทำให้เสียงไม่ดังได้ไหม ไม่นะครับ เสาบลูทูธมันจะมีแบบ อาการก็แค่ว่า สัญญาณมาไม่เต็มที่อะไรอย่างนี้นะครับ คือสัญญาณไม่รับไกลไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลกับทำให้แบบ เสียงไม่ดังเนาะ แต่ว่าก็ต่อก่อน ต่อให้ครบจนสมบูรณ์ทุกชิ้น แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันหายก็คือจบเลย แต่ถ้ามันยังไม่ดังอยู่ก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์อีกทีนะครับ โอเค เมื่อคืนทำไม่เสร็จนะครับ เมื่อคืนแบบว่าพอดี ทำตั้งแต่ทำตอนเย็นนะครับ ตอนมืดก็ยังต่อไม่เสร็จนะครับเนาะ ตอนนี้มาทำต่ออีกทีตอนเช้าเนาะ ตอนกลางวัน มันมีตรงนี้นะครับ ที่ว่าที่เสร็จผลที่ว่ามันยังไม่เสร็จแต่เมื่อคืนเนาะ เพราะว่าที่มันขาดไปเนาะ คือเราไม่อยากต่อเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญนะเนาะ ผมก็เลยเป็นการแบบว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่า มันมีผลกับการแบบได้รับสัญญาณอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ มันจะถ้าเราต่ออะไรเงี้ยสัญญาณมันจะไม่ค่อยดีเนาะ ก็เลยเปลี่ยนเส้นใหม่เลย เปลี่ยนเส้นใหม่แล้วกันเรียบร้อย เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดมันเสาไม่ดีเนี่ย สัญญาณไม่ดีเนี่ย มันจะมีปัญหาต้องแก้อีกนะครับ เราก็เปลี่ยนไปเลยดีกว่า โอเคนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ น่าจะครบหมดแล้วแหละ ที่ขาดไปที่เสียหายไปเนาะ เดี๋ยวเรามาเทสกันเนาะ ก็เปิดประเดิมด้วยสายแพรก่อน สายแพรใส่ยากสุดแล้ว เอาดีกว่า เอาสายอื่นไปดีกว่า เอาสายลำโพง คืนนี้เนาะ ที่นั้นหลุดนะครับ อันนี้ปลั๊กเหลืองหลุด ไอ้ปลั๊กแดง มีปลั๊ก ซับวูเฟอร์ sub นะครับลำโพงใหญ่ลำโพงดอกกลางนะครับ ตัวนี้เป็น AUX นะครับตัวนี้ สายแพร AUX ที่ฝั่งนี้นะครับ สายแพรนี้ต้องค่อยๆที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามัน บอบบางสุดละ ถ้าใส่ไม่ดีมันจะเสีย แล้วก็เยอะมากเลยนะครับปัญหาเยอะมากเลย คนที่เจอปัญหานี้สายแพรเสียเยอะมากเลยนะครับ เบื้องต้นแค่นี้นะครบหมดแล้วนะครับนี่ผมแบบไล่แต่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดด้านในนะเดี๋ยวผมลอง test ก่อน ว่ามันมีเสียงมายังเดี๋ยวลองใช้ น็อตสัก2ตัวก่อนนะครับล็อกไม่ให้ฝาหลังหลุด แค่นี้นะครับล็อกไว้ก่อน เนาะ ก็เดี๋ยว ลองกัน ขอให้จบนะครับเพราะ ว่ามันถ้าไม่จบเนี่ยมันจะยาวเลยนะเพราะว่ามัน ไป แผง control ไปภาคขยายนะครับถ้าเสียงยังไม่ดังนะเพราะว่าเราไล่ต่อสายหมดแล้วนะครับ ครบหมดแล้วถ้ายังไม่ดังนี้ก็คือแบบ งานใหญ่เลยนะครับ ไม่ดัง ยังไม่ดังนะครับ ไม่หมูแล้วแหละ ไม่ดังนะครับ เนี่ยปรับอะไรไม่ได้เลย นี่คือหมุนได้ เนี่ยมันติดตรงนี้ครับตรงแผง control เนี่ยมันปรับหมุนไม่ได้นะครับ เร่งไม่ได้ ไม่จบนะครับสรุป <laughs> โอ้ยยากเลยนะครับคือถ้าต่อจากนี้คือยากแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้คือสายทุกเส้นผม เดินต่อให้หมดแล้วนะครับ งานงอกเลย นะครับ ไม่ดังนะครับปกติดังแล้วผมก็ยังว่าอยู่มัน เฮ้ย เดี๋ยว มีเสียงแวบๆ เฮ้ยผมมีเสียงผมได้ยินเสียงนะ เฮ้ยได้ยินเสียงเดี๋ยว ผมว่าผมได้ยินเสียงนะ เนี่ยเสียงดังลำโพงอันนี้อันดังข้างหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ได้แล้วเชื่อมได้แล้ว นั่นดังนะครับ ดังแต่เสียงแหลม แต่ก็ยังเนี่ยมันติดตรงนี้ครับเนี่ยครับที่เราปรับ <coughs> ทำไมเราปรับอันนี้ไม่ได้ คือเสียงแหลมนะครับ ซ้ายขวาดัง นะครับ แต่เสียงกลางกับซับวูเฟอร์ไม่ดัง แต่ประเด็นคือเนี่ยครับ ที่ผม ไม่โอเคตรงที่ว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงปรับ แต่โอเค เราก็ชื่นใจแล้วว่าเนี่ยเบื้องต้นอันนี้ดังแล้วนะครับ เสียงแหลมนะครับ ดัง <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวลุ้นกันต่อ อ๋อ นี่ไงครับเพื่อนๆนี่ไง ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว สาเหตุที่มันไม่ดังนะครับ นี่ครับ ผมเจอแล้ว นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ขาด นี่นะครับ เนี่ย คือแบบ คือกัดไง กัดแต่แบบ ไม่เห็น เราไม่เห็น นี่นะครับ สายแพรขาดช่วงนี้นะครับ โอเค ถือว่าโอเค รู้ละ จบงานได้ละนะครับ ตรงขาดตรงคอเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ขาด เนี่ยครับ ขาดตรงเนี้ย เนี่ย ฉีก โอเค รู้เรื่อง เปลี่ยนสายแพร แล้วก็มาลุ้นต่อ <laughs> โอ้ย ตัวนี้ ไม่หมูนะครับ ตัวนี้ไม่หมูนะครับ ก็คือแบบ คือขาดหมดเลย ทุกอย่างขาดหมดเลย แต่ดีที่เมนบอร์ดไม่ได้ช็อต ไม่ได้เสียอะไร ถ้าเมนบอร์ดช็อตเสียก็เรื่องใหญ่นะครับ มันค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงไปอีก นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวผมเปลี่ยนสายแพรแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงนะครับ เจอแล้วครับผมเนี่ยครับ สาเหตุที่ Marshall ตัวนี้เสียงไม่ดังนะครับ โอ้โห หลายอาการมากนะครับ ตัวนี้ สายสะพานขาดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะต้องเปลี่ยนไว้ใหม่หรืออะไรยังไงนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเนาะ โอเคนะครับผมนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่ ตัวนี้สรุปก็คือเราเปลี่ยนไว้เนาะ เปลี่ยนไว้ใหม่เนาะ เพราะว่ามัน โดนหนูกัดนะครับ ใช้ดอกเดิมนะ แต่ว่าเปลี่ยนไว้นะครับ มิเตอร์ไว้ โอเคนะครับ มาแล้ว เรียบร้อย นะครับ น่าจะครบแล้วนะครับ ตอนนี้ผม ไล่แก้อาการจนเกือบน่าจะครบทุกอาการแล้วนะครับ ก็คือ ตอนแรกที่ว่ามันปรับ ที่ปรับอะไรนะ ที่ปรับ volume ไม่ได้นะครับ เป็นเพราะสายแพเนาะ พอเปลี่ยนสายแพก็ปรับ volume ได้แล้วนะครับ ส่วนที่เบสไม่ดังเนาะ ก็เป็นที่ดอกนะครับ ที่ดอกหนูกัดนะครับ ก็เดี๋ยว ใส่น็อตแล้วก็เดี๋ยวลุ้นกัน โอ้ผมว่าน่าจะจบแล้วแหละ น่าจะไล่ครบแล้วตั้งแต่ โอ้หลายการมากตัวนี้นะครับ <laughs> หลายการจริงผมนี่ตัวนี้แบบ ครบทุกอาการเลย เป็นทุกจุดเลย แต่ก็อย่างว่านะครับ หนูเข้าเนาะ ถ้าหนูเข้าก็อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามัน ก็ชอบซนนะครับ กัดนู่นกัดนี่กัด ทุกจุดเลยอะ ที่เป็นสายไฟนะครับ นี่เขาโหดจริง นี่โหดจริง <laughs> ทุกจุดเลยนะครับ ทุกจุดจริงๆโอ้แบบว่า อันนี้ผมล็อกแค่2ตัวก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องการ เทสเฉยๆ แต่ผมว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้สูงนะ เพราะว่ามัน เราเจอจุดเสียไง เปิด ยังไม่ดังอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ดังอ่ะ อ๋อ ลืมถอด ลืมเสียบสายลำโพง เดี๋ยวนะครับ <laughs> รีบจัดด้วยความแบบว่า หลายอาการจัดนะครับ เบลอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเบลอร์แล้ว ใช่ผมลืมเสียบสายลำโพง นี่ไง <laughs> โอ้ยแม่เจ้า ลืมเสียบสายลำโพง ลืมเลยไม่ลืม ลืมเสียบสายลำโพง หนักแล้วนะฮะอาการ ไม่ใช่ลำโพงนะครับ คนนี่นะอาการหนัก โอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ โอเคนะครับ เดี๋ยวงานอะไรก่อนเธอนี่ลองไว้ก่อน จะได้เห็นองศาไง จะได้เห็นองศาว่า เอ้ย ถามว่าภาพนี้ ภาพนี้ 5 4 3 2 เดี๋ยวเปิดปุ๊บ มาแล้ว รอด เนี่ยนะครับที่ว่าตอนแรกที่ว่าตรงมันปรับนี้ไม่ได้เนาะ นะครับปรับที่ว่าปรับไฟไม่ได้เป็นที่สายแพรนะสายแพรมันขาดไง ตัวนี้ปรับได้ละ เร่งได้ลดได้ละ แต่ว่าที่เสียงไม่ดังก็คือ ดอกนะครับไว้ขาด พวกตัดไว้ เรียบร้อย โอเคนะครับผมเรียบร้อยผ่านสำหรับ ลำโพง Marshall นะครับ stanmore 2 นะครับเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้คือ หนูเข้าไปในนะครับคือกัดทุกอย่างเลยโอ้โหแบบทุกอย่างเลยตั้งแต่สาย ลำโพงทั้ง3เส้นนะครับแล้วก็ไว้ลำโพงสายแพรสาย AUX เสาสัญญาณบลูทูธ โอ้กัดได้เลยแต่โชคดีที่เมนบอร์ดไม่เสียนะครับเนาะ โอเคนะครับปิดเคสนะครับปิดเคสนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาครับลำโพงบลูทูธหรือว่าลำโพงแบรนด์นะครับพวก high-end อะไรเงี้ยพวก Marshall พวกHK พวก JBL พวก ไอว่าก็ได้ไอว่าผมก็ทำนะครับมีปัญหานะครับไม่มีที่ซ่อมแถวบ้านนะครับส่งมานะครับเดี๋ยวช่างโต้งจัดให้นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ